สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับห้องเรียนคุณครูปอย ชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนบ้านโนนสูงค่ะ หน่วยตัวเรา ในวันที่สาม เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแปรงฟันที่ถูกวิธีค่ะ วันนี้คุณครูก็มีนิทานมาให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่องค่ะ แต่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ ลูกลิงไม่แปรงฟัน เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดยนารุ ลูกลิงบิดตัวซ้ายขวา ปิ๊งปิ๊งลืมตา สดชื่นเช้านี้ ลุกปุ๊บโดดปั๊บฉับไว ฟอฟันก็ไม่แปรงเลยซักซี่ เช้าสายบ่ายเย็นหมักหมม กินกล้วยกินนม กินได้กินดี ก่อนนอนอาบน้ำประแป้ง อายฟันไม่แปรง สักซี่สักซี่ พูดคุยหัวเราะฮ่าฮ่า เอ๊ะทำไมนะ เพื่อนเบือนหน้าหนี วันหนึ่ง ลูกลิงร้องจาก ปวดฟันมากมาก เหมือนใครมาจี้ แม่ลิงชวนลูกแปรงฟัน ถ้าแปรงทุกวัน แปรงได้ฟันดี ตื่นเช้า แปรงแปรงแปรงฟัน หลังกินอาหาร แปรงได้ก็ดี ก่อนนอน แปรงแปรงแปรงฟัน ทุกวันทุกวัน ฟันแข็งแรงดี ลูกลิงบอกจริงๆด้วย ไม่แปรงไม่สวย ฟอฟันไม่ดี แม่ลิงกอดลูกลิงน้อย ลูบหัวค่อยๆ เก่งเก่งดีดี แปรงฟันทุกวันต่อไป ถ้ายังไม่หายต้องหาป้าหมอหมี ก็จบกันไปแล้วนะคะกับนิทานเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาทบทวนความจำของเด็กๆกันค่ะ นิทานที่คุณครูเล่าจบไป มีชื่อเรื่องว่าอะไรเอ่ย ลูกลิงไม่แปรงฟัน ถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อลูกลิงไม่แปรงฟัน ลูกลิงก็เลยทำไมคะเด็กๆ ปวดฟัน พอลูกลิงปวดฟันแล้วลูกลิงก็ได้ไปปรึกษา แม่ลิง แม่ลิงทราบดังนั้น แม่ลิงก็เลยให้ลูกลิง แปรงฟันทุกวันเลยจนลูกลิงหายปวดฟัน เมื่อลูกลิงหายปวดฟันแล้วก็สบายเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ แต่คุณแม่บอกว่าถ้าลูกลิงยังไม่หายปวดฟัน ลูกลิงจะต้องไปหาใครนะ คุณป้าหมอหมี ถ้าใครเด็กๆคนไหนยังไม่หายปวดฟันหรือฟันผุก็จะต้องไปหาป้าหมอหมี ให้ป้าหมอหมีรักษา แต่ตอนนี้ลูกลิงหายดีแล้ว ลูกลิงก็เลยไม่ต้องไปหาป้าหมอหมีแล้วค่ะ ตอนนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้การแปรงฟันที่ถูกวิธีกันแล้วหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ให้เด็กไปเตรียมแปรงสีฟัน แล้วก็ยาสีฟันกันมาเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย มาเรียนรู้การแปรงฟันที่ถูกวิธีกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ การทำความสะอาดฟันด้านบดเคี้ยว วางขนแปรงบริเวณด้านบดเคี้ยวของฟัน แล้วแปรงในลักษณะถูไปมาตามแนวฟันให้ทั่วปากเลยค่ะ การทำความสะอาดผิวฟันด้านนอก วางขนแปรงชิดกับขอบเหงือก ฟันบนปัดลงล่าง ส่วนฟันล่างปัดขึ้นบนค่ะ ฟันหน้าปัดแปรงขึ้นลงให้ทั่วปาก แบบนี้นะคะ เมื่อแปรงฟันเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมแปรงลิ้นกันด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆสามารถทำได้แบบนี้แล้ว ฟันของเด็กๆก็จะสวยขาวสะอาดค่ะ เพลงแปรงฟัน
ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดสวยเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธีดูสิต้องแปรงขึ้นลง
กิจกรรมท้ายนี้เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอหรือภาพการแปรงฟันมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมนะคะ